สวัสดีครับอยู่กับนายเทกุดานุ่มได Channel ครับผม YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับ เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่งร่องรอยอารยธรรมนะครับ ของรถตัดใหญ่นะครับตัวนี้ ดูนะครับรถตัดใหญ่นะครับเนี่ย ก็ไม่พูดอะไรมากครับ เท่าที่เห็นนะครับเนี่ย เท่าที่เห็นครับ แต่ข้อดีของรถตัดใหญ่ก็ ไม่ได้เสียค่าชีพ แต่ว่าเรื่องคนงานเก็บอ้อยนี้ อันนี้ <laughs> ต้องดูเองนะครับจะเก็บหรือไม่เก็บก็ต้องขึ้นอยู่ที่เจ้าของไร่ นะครับ แล้วเขาก็กลับแล้วครับ อันนี้ทีมงานเราครับรถขึ้นเรียบร้อย ก็จะเหลืออีกหนึ่งทีมครับที่มาช่วย เพราะว่าปู่ฟอร์ดป่วยครับปู่ฟอร์ดป่วย ระบบ PTO นะครับไม่มีแรง หรือว่าเวลาร้อนนะครับ คนกับเมื่อย รถกับเมื่อยครับพี่น้อง ที่ซ้อมก็เมื่อยครับบ่มีอารมณ์ซ้อมดอก จะให้ ทีมงานบ้านอะไรนะบ้านโพสีครับ บ้านท้าโพสีนะครับนาที่แม่นครับผมก็จำไม่ได้กัน มาช่วยนะครับเป็น น่าจะเป็น M95 ครับผมก็ ไม่ได้ดูชัดเจนเท่าไหร่ ถ้าข่าวนะน่าจะเป็น M95 นะครับนี่มาแล้วครับ เป็นเครื่องตัด S500 เหมือนกันนะครับกับของผมนะ อันนี้ตัดวนนะครับวัด ตัดวนเข้าตรงกลางนะครับ โอ้ยังนิ่มๆครับเครื่องนี้ น่าจะผ่านศึกน้อย ผ่านศึกมาน้อย ผมว่ารอบคูโบต้า มันยังช้าอยู่ครับ รอบ PTO นะครับ มันช้ากว่าของฟอร์ดครับ เวลาเราเดินรถเร็วๆนะ PTO มันไม่ทันครับ รถวิ่งเร็วแต่ PTO มันหมุนช้าครับมันไม่ทันอ้อยขึ้นอ้อยมันอั้นครับมันขึ้นช้า พูดตรงๆนะครับพูดง่ายๆ ดังนั้นก็เป็นทีมรถคีบครับ ใส่ฟูโซ่นะครับไอ้หลง ส่วนตรงลูกก็เต็มแล้วครับ อันนั้นเป็นทีมงานเราตัดครับ ฝั่งนั้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้เขาก็ ตัดใส่แม่ครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งพ่วงครับผมที่จะ รอมาใส่อ้อยนะครับ ตรงนี้ก็เหลือประมาณ20ร่องนะครับผมนับดู ตัดก็น่าจะไม่เกินชั่วโมงครับเสร็จ โอเคครับถือว่าปิดงานครับ อีก ไม่กี่อึดใจนะครับก็จะเสร็จเนี่ย ตอนรถตัดไม่มาผมนับดูเหลือ20ร่องนะครับอันนี้ก็ตัดไป 6-7 ร่องแล้วครับ ก็ เหลือไม่เยอะครับพี่น้องจะเสร็จแล้วครับ ก็ถือว่าปิดงานได้ครับเนื้อที่41ไร่ครับตรงนี้ รถตัดใหญ่ก็มาตัดได้2พ่วงครับ2ตู้เขาก็กลับครับผม เพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีรถนะครับมาใส่ ไม่มีรถกล่องมาใส่ครับ มันก็มีแต่รถต่อบานะครับ ใส่อ้อยลำ ถ้าเป็นรถตัดใหญ่ก็ต้องเป็นรถกล่องใส่อ้อยท่อนนะครับผม ก็พาเดินดูหน่อย มันก็ไม่ได้เก็บหรอกครับ ก็แล้วแต่เจ้าของไร่นะครับนี่เก็บไม่เก็บอันนี้เป็นร่องรอยของรถตัดใหญ่นะครับ มันก็มีบ้าง บางทีมันก็ไม่มีครับมันเป็นบางที่ขึ้น แต่ว่าต่อนี่ น่าจะเสียหายไปบางส่วนนะครับ เพราะว่าเป็นดินทรายกระเด้าครับ ดินทรายเด้า ไม่ถูกกับรถพ่วงรถหนักๆนะครับ เอามาวิ่ง เป็นดินนองๆครับดินนอง เอ้าโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ย้ายทัพครับวันนี้กลับบ้าน ก็น่าจะมีต่องานไม้นะครับเนี่ย อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ถ้าอยู่ดีมีแฮงเป็นไปได้ <laughs> อย่าเอา10 ล้อไปใส่ไม้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับผม